วันนี้เตรียมเข้านิวยอร์กแล้วนะ อืม ก็ต้องขึ้นรถไฟ Amtrak ครับ ตอนเที่ยงแล้วก็ไปถึงที่นิวยอร์กประมาณ สามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงนะ ยังอยากนอนต่ออยู่เลยอ่ะ อืม โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว วันนี้วันนี้ฝนตก ฝนตก ฝนตก เนี่ยเราจะลากกระเป๋าไปยังไงเนี่ย โอ้ยฝนตกในดีซี โอ้ย
สำหรับการเดินทางวันนี้ เราจะนั่งรถไฟ Amtrak จาก Washington Union Station ขบวนเที่ยง ห้า นาที ไปยัง Penn Station ที่นิวยอร์กซิตี้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง สิบห้า นาทีครับ
ตอนนี้อยู่บนรถไฟ Amtrak นะครับ ขึ้นจาก Washington ดี ซี Union Station นะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้านิวยอร์กแล้วครับ พูดดังไม่ได้ รถไฟเขาให้เงียบๆนะฮะ อ๋อ ตรงนี้เหมือนทะเลสาบเลยครับ สวยมาก เจ๋งดีอ่ะ ตอนนี้รถไฟ delay เล็กน้อยนะครับ อยู่ที่สถานีวิลมิงตันแหละ เมื่อกี้เขาประกาศบอกว่า มีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องรอเขาแก้ไข วิดีโอ apologize นะเขาว่าอย่างนี้นะฮะ อาจจะ delay นิดหน่อย ข้างนอกฝนตกตลอดเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ ยังไม่หยุดเลยครับ ตกมาตั้งแต่อยู่โรงแรมเมื่อเช้าแล้วอะที่ ดี ซี นะ แล้วเนี่ยตลอดทางก็คือยังตกไม่หยุดเลย ซึ่งมันเป็นไปตามพยากรณ์อากาศที่เมื่อคืนดูข่าวด้วยครับ เขาบอกว่าจะมีแนวฝนนะตกมาทาง East Coast นะครับ ก็คือทางที่เราจะไปนี่พอดี <sighs> ก็หวังว่าไปถึงนิวยอร์กแล้วมันคงจะหยุดมั้งนะ ไม่งั้นหนาวแน่ เที่ยวไม่หนุกด้วย โอ้ย กูจะบ้า เหนื่อยมากครับ ถึงแล้วนิวยอร์กซิตี้ ตอนนี้อยู่ในโฮสเทลแล้วนะครับ ดูเด็ห้องเล็กกระจิ๋วหลิวเนี่ยนะฮะ ต้องอยู่กับห้องนี้ไปอีก สองอาทิตย์นะฮะ นิวยอร์กมันแพงอยู่แล้วนะ แพงมาก แล้วก็เนี่ยห้องได้แค่นี้เองนะครับ เป็นห้องอยู่คนเดียวด้วยนะฮะ ห้องน้ำรวมอยู่ข้างนอก ดูเด็กนี่คือประตูทางออกห้องแล้วนะ แล้วก็เข้ามาในห้องคือร้อนมาก ร้อนมากเมื่อกี้ ลงไปถามเขาว่าจะปรับแอร์ยังไง เพราะว่าดูแอร์เดมันเป็นแอร์แบบของตึกแบบนิวยอร์กรุ่นเก่าอะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วไอเนี้ยคือฮีตเตอร์ครับ มันจะมีความร้อนๆออกมาจากตรงนี้นะ เราแม่งร้อนมากเข้ามาในห้อง ปรากฏว่าปรับแอร์ไม่เป็นด้วยเมื่อกี้ แล้วพอจะปรับเนี่ยเห็นป้ายนี้อีกครับ เนี่ย please do not open the window air conditioner will fall คือเขาบอกว่าห้ามปรับแอร์ด้วย เพราะว่าแอร์ห้ามเปิดหน้าต่างด้วยเพราะว่าแอร์มันจะตกลงไปนะ เมื่อกี้ก็เลยแบบมันร้อนจนหน้ามืดอะต้องลงไปถามเขาว่าจะปรับแอร์ยังไงเขาบอกปรับไม่ได้มันเป็นของทั้งตึกเลยนะครับเขาบอกให้เปิดหน้าต่างเอาแล้วก็บอกอ้าวแล้วป้ายเนี้ยที่มันบอกว่าห้ามเปิดเพราะว่าเพราะว่าแอร์มันจะหล่นลงไปอะเขาบอกไม่เป็นไรเปิดได้ ก็เลยเนี่ยเพิ่งเปิดหน้าต่างนี่ฮะนี่คือภายนอกนะฮะอ๋อนี่คือนิวยอร์กซิตี้ครับ เราอยู่ตรงถนน ยี่สิบ นะฮะ twenty Street โอ้ยยื่นแขนออกมาก็คือเย็นเจี๊ยบ แต่ในห้องก็คืออย่างร้อนโอ้ยนั่งพักแป๊บหนึ่ง จะเป็นลมแล้วนี่อยู่ชั้นสองด้วย แล้วยกกระเป๋าขึ้นมาสองใบเนี่ย ดูเดโอ้ยโอ้ยไม่เหนื่อยให้มันรู้ไปเออทุกคน <laughs> สภาพตอนนี้ก็คือแย่มากนะครับ นั่งอยู่ที่ Lincoln Center นะ <laughs> กำลังกินข้าวอยู่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนทุ่มครึ่งจะต้องเข้าไปใน David Geffen Hall นะครับ เพราะว่าซื้อตั๋วดู Harry Potter and the Chamber of Secret in Concert ไว้นะครับ คือเรื่องของเรื่องนะอยากมาดู New York Philharmonic Orchestra เขาเล่นนะ แบบเป็นสกอร์ประกอบหนังนะฮะ ก็ซื้อตั๋วไว้แต่ก็ไม่ได้นึกนะว่า โอ้โห เลอแดงมาก แต่ก็ไม่ได้นึกไงว่าการเดินทางมานิวยอร์กเนี่ยมันจะเหนื่อยขนาดนี้นะฮะ เจออุปสรรคใดๆนะครับ ต่างๆนานา เมื่อกี้เช็คอินเสร็จแล้วก็รีบออกมาเลยเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ซื้อข้าวมานั่งกินโง่ๆอยู่ตรงหน้า Lincoln Square แล้วคนก็มองเยอะมาก ก็ไม่สนนะ ข้างหลังคือ Lincoln Center นะครับ เดี๋ยวรีบกินก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูละคร อ่ะ โอ้ย มันจะหวออะไรกันขนาดนั้นวะ อ่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่นิวยอร์กซิตี้แล้วนะครับ เมืองแห่งความวุ่นวาย ซึ่งก็วุ่นวายจริงๆ ตอนนี้วุ่นวายไปหมดเลย แม้แต่ตัวเราซึ่งเพิ่งมาถึงก็เจอแต่ความวุ่นวายนะครับ ก็เพิ่งจะได้มาเปิดกล้องคุยกันเต็มๆก็ตอนนี้นะ ก็คือเมื่อกี้วุ่นวายมากตั้งแต่นั่งรถไฟมานะครับรถไฟมาถึงที่ Penn Station นะครับ แล้วก็ลากกระเป๋าสองใบไปที่โรงแรม วุ่นวายมากคือ โรงแรมมันก็เก่าไง แล้วห้องอะอยู่ชั้นสองด้วยนะครับ ฝนก็ตกนี่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ คือนิวยอร์กต้อนรับเราด้วยฝนตกเลยนะครับ แล้วก็ มันก็เลยวุ่นวายมากอะ แบกกระเป๋าขึ้นชั้นสองนะ แล้วพอไปถึงห้องนอนปุ๊บห้องนอนก็คือ air conditioner เปิดปิดไม่ได้ ก็คือร้อนยังไงร้อนอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เลยเนี่ยต้องรีบออกมาที่ Lincoln Center นะครับ เพราะว่าเราจะมาดู Harry Potter and the Chamber of Secret in Concert กันซึ่งมันจะเล่นที่ hall เนี้ยนะครับ David Geffen Hall นะ แล้วเนี่ยข้าวก็ไม่ได้กิน เมื่อกี้มาถึงก็เลยต้องรีบวิ่งไปซื้ออะไรข้างถนนกิน แล้วก็เนี่ยกินไม่หมดด้วยเขาให้มาเยอะมากนะครับ ซื้อน้ำสองขวดด้วยกำลังสงสัยว่าอ้าวแล้ว กูจะเอาน้ำเข้า theater ได้ไหม หอบของเป็นอีบ้าขนาดนี้ก็คือคนแถวนี้คิดว่ากูเป็น homeless แล้วหนึ่งนะครับ เออโอ้โห ลมก็แรงมากด้วยนะฮะ แต่ว่าวันนี้ตรง Lincoln Center นี่ครึกครื้นมากเลยครับ เพราะว่า เออเราว่ามันมีโชว์ทุก hall เลยอะอย่างข้างหลังเราตรงนี้นะฮะ เป็น Opera House นะครับ ก็น่าจะมีโชว์เนี่ยคนเยอะมากนะครับ อย่าง hall นี้นะฮะ David H. Koch Theater นะ ก็เป็น hall สำหรับแสดงบัลเล่ต์เราคิดว่าวันนี้น่าจะเล่น The Nutcracker นะครับเนี่ยคนเต็มเลย ส่วนไอ hall นู้นน่ะที่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ยนะครับ ที่ชื่อว่า David Geffen Hall เนี่ย ก็คือจะมีแสดง Harry Potter and the Chamber of Secret in Concert นะ hall เนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น house ของ New York Philharmonic Orchestra นะครับ ซึ่งโชว์วันนี้ ก็จะเป็นการเล่นดนตรีประกอบ Harry Potter ภาค สอง ด้วย วง New York Philharmonic ด้วยนะ ซึ่งเราโชคดีมากที่แบบว่า เจอว่ามันมีอีเวนต์เนี้ยแล้วก็จองตั๋วได้ทันพอดีด้วยนะครับ คืออยากดู New York Phil มานานแล้วอะแล้ววันนี้ได้มาดู แต่สภาพตอนนี้ก็คือดูเดเละเทะไปหมดเลยนะครับ ฝนก็ตกเนี่ย นิวยอร์กต้อนรับเราแบบโหดร้ายมากนะวันนี้ โอ้โห คนเยอะมากครับ เข้าใจว่าเด็กๆน่าจะเยอะมากด้วย ตายแล้ว แล้วเราจะแบกของเข้าไปยังไงวะเนี่ย ของก็เยอะนะเนี่ย ตายตายตาย เดี๋ยวนะ ขอจัดการตัวเองแป๊บนึงก่อนนะครับ
อธิบายง่ายๆก็คือมันคือการฉายหนัง Harry Potter ภาค สอง ทั้งเรื่อง โดยดนตรีประกอบจะเป็นการบรรเลงสดๆ โดยวง New York Philharmonic Orchestra นั่นเองครับ และนี่คือบรรยากาศภายใน David Geffen Hall ครับ คนกำลังค่อยๆทยอยเข้ามากันแล้ว ปัจจุบันมีอีเวนต์แบบนี้เยอะมากๆครับ กับหนังหลายๆเรื่องเลย เราเลือกนั่งชั้นบนครับ วิวดีงามมากๆเลย ไม่มีใครมาบังข้างหน้า แต่ก็วิววิวเหมือนกันครับ เพราะว่าขอบกั้นตรงที่นั่งเนี่ยมันเตี้ยมากๆเลย และถ้าสังเกตดูนะครับ จะเห็นว่ามันสูงแค่หัวเข่าเราเองครับ ตอนหนังจบคนดูยืนปรบมือให้นิวยอร์กฟิลดังมากๆและนานมากๆเลยครับ
อ๋อให้ดูจบแล้วครับ Harry Potter and the Chamber of Secrets in Concert by New York Philharmonic Orchestra นะครับ ดีอ่ะ <laughs> รู้สึกแบบสาแก่ใจจังเลยอ่ะ คือ feeling มันไม่เหมือนกับตอนที่ดู Harry Potter อ่า and the Sorcerer's Stone in Concert นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันมาเล่นที่มหิดลนะครับ ตอนนั้นดูอยู่ดูอยู่ที่เมืองไทย ตอนนั้นน่ะตื่นเต้นมากเลยนะ แล้วก็ภาคแรกอ่ะเป็นภาคที่เราชอบสกอร์มากๆอะครับ เพราะว่ามันเพราะมากแล้วมันติดหูมากนะ ภาค <coughs> ภาคสองเนี่ยที่ดูเมื่อกี้ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าสกอร์ตัวสกอร์เองอ่ะไม่ไม่ได้ชอบมาก แต่ว่าพอมาฟัง New York Phil เล่นสดๆเรารู้สึกมันอลังอ่ะ มันปังมันแบบ ปลด skill หูทองคำมากอ่ะ มันดีอ่ะ รู้สึกแบบ ดีใจอ่ะครับแล้วไวมันดีมากเลยนะ คือ คนที่มาดูอ่ะครับ แน่ ๆ แหละก็คือเขาต้องเป็นแบบแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์นะเป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะอินกันมาก แล้วทีเนี้ยก็จะมีการตบมือตบอะไรกันใช่ปะ จะบอกว่าเป็นภาคที่เราดูไม่บ่อยนะครับ ดังนั้นการที่ได้มาดูวันนี้มันก็เลยจะรู้สึกแบบเฮ้ยยังยังสนุกอยู่นะ ไม่ไม่แบบ ดูจนช้ำอะเออไม่ได้ใช้คำนั้นนะเพราะว่าไม่ได้ดูบ่อยภาคเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออดูอีกก็ยังสนุกอยู่นะ แล้วก็ เอ่อ ยี่สิบ ปีผ่านไปเนาะภาคเนี้ยยี่สิบ ปีพอดีแล้วนะครับ ตอนนี้ หลายๆคนนักแสดงหลายๆคนในเรื่องอ่ะเขาก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยแล้วพอจังหวะที่แบบนักแสดงเหล่านั้นปรากฏตัวขึ้นมาบนจอฉากแรกอย่างเงี้ย คนปรบมือลั่นเลยอ่ะคือโอ้โห น้ำตาไหลเลยอ่ะหลายๆตอนเลยนะครับแล้วก็ อย่างตอนที่แบบว่า โอ้โห ตรงนี้ลมแรงมากเลยหนาว อย่างตอนที่แบบว่า อะไรอ่ะตัวละครเอาชนะศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะภาคนี้คือภาคสองใช่ป่ะอย่างอย่างอีตอนที่ทอมริดเดิลตายอ่ะตอนท้ายแบบเป็นเป็นเป็นโวลเดอมอร์ภาคบ้าน้ำลายนะฮะตอนที่ทอมริดเดิลตายอ่ะคนก็ปรบมือลั่นเลย อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนที่นกฟินิกซ์มาช่วยรักษาแผลให้แฮร์รี่อย่างเงี้ยครับคนก็จะร้องเฮแล้วก็ปรบมือกันซึ่งมันเป็น vibe ที่ดีไงเราชอบอะครับเวลาที่มาดู live performance เราเจออะไรแบบเนี้ยนะ ประทับใจจังเลยอ่ะ นี่ครับ David Geffen Hall จริงๆ นอกจากมาดู Harry Potter แล้วนะครับ จริงๆ ตัวนี้ก็ก็ตามรอยหนังได้เหมือนกันนะตรงนี้ เพราะว่ามีหนังหลายเรื่องเลยที่มาถ่ายที่นี่นะครับ เรื่องหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยนะฮะก็คือเรื่อง Moonstruck นะครับปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เป็นหนังที่แชร์กับนิโคลัสเคจเล่นนะครับแล้ว เป็นหนัง romantic comedy ครับได้ชิงออสการ์ด้วยแล้วก็ มันจะมีฉากหนึ่งในหนังที่แชร์กับนิโคลัสเคจเขานัดเดทกันแล้วเขาก็มาดูโอเปร่าเฮาส์ที่ข้างหลังเราเนี้ยนะฮะที่ Lincoln Center นะฮะเป็นฉากจำของหนังเลยนะครับ
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy tippy tay, tippy tippy tay, like a gay tarantella. When the stars make you drool, just like a pasta fazool, that's amore.
ซึ่งนอกจาก Moonstruck แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ Ghostbuster อ่าภาคแรกก็มีฉากที่ Sigourney Weaver กับ Bill Murray มามาคุยกันตรงตรงน้ำตกด้านนั้นนะครับ
If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call? Ghostbusters! If there's something Weird and it don't look good, who you gonna call?
แล้วก็มีอะไรอีกอะ Glee ไงอ่ะ Glee ซีซั่นสองตอน อี พี ท้ายๆ ตอนที่ อ่าตัวละครหลักมาที่นิวยอร์กนะครับ ก็จะมีการมาร้องเพลงแล้วก็วิ่งวนรอบน้ำพุตรงนี้ด้วยนะ
Other cities always make me mad. Other places always make me sad. No other city ever made me glad except New York, New York. It's a wonderful town. I love New York. I love New York.
โอ้ยมีอีกหลายเรื่องเลยอ่ะนึกไม่ออกแล้วอะ <laughs> ตอนเนี้ย เออนั่นแหละก็จริงๆเคยมาแล้วนะครับ ครั้งก่อนแต่ว่าครั้งก่อน มันมืดๆอ่ะมันไม่มีอีเวนต์เหมือนวันนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้ประทับใจจัง แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้หนาวนะ แต่ยังไม่ได้ถึงกับยะเยือกอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออยังไม่ต้องใส่หมวกอะไร <laughs> เออโอเคเขากั้นแล้ว เดี๋ยวเรากลับแล้วดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือน ห้าทุ่มแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวกลับแล้วดีกว่าครับ โอ้ยแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกด้วยนะคะเนี่ย ตกทั้งวันจริงๆอ่ะวันนี้ ตายแล้วถ้าเกิด ที่นิวยอร์กฝนตกทั้งอาทิตย์นี่เราเที่ยวไม่หนุกแน่เลยอ่ะ กำลังเดินไปขึ้นรถ subway นะครับ จะกลับโรงแรมแล้ว เอ้ยเมื่อกี้ลืม ปิดหน้าต่างด้วยอะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ที่โรงแรม เฮ้ย เจออีกจุดหนึ่งแล้วครับ ตามรอยหนังได้พอดีเหมือนกัน นี่ฮะ ฝั่งนู้นครับ ร้านอาหารชื่อว่า พี เจ Clark เห็นหรือเปล่าเอ่ย หัวมุมตรงนั้น พี เจ Clark เป็นร้านที่อยู่ในตอนจบของเรื่อง Annie Hall อะครับ โอ้โห หนังเก่าอีกแล้วอะคือมันไม่มีใครจำได้บอกว่าเนี่ยมีเราจำได้อยู่คนเดียว พี เจ Clark นี่นะครับ ตรงหัวมุมตรงนี้นะฮะ อยู่ใกล้ๆกับ Lincoln Center เห็นกระจกตรงที่นั่งตรงหัวมุมตรงนั้นไหมครับ ตรงที่มีผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนั้นน่ะจะเป็นฉากสุดท้ายนะครับของเรื่อง Annie Hall ตอนจบเลยที่ซีนปิดเรื่องเลยอ่ะที่ Woody Allen กับ Diane Keaton ยืนคุยกันอยู่ตรงถนน ก็คือเนี่ยถนนตรงแยกตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะถนนตรงแยกตรงนี้แล้วก็กล้องจะถ่ายจากในประตูเอ้ยไม่ใช่จากที่นั่งในกระจกในร้านตรงนั้นออกมานะครับ ซีนสุดท้ายเลยนะ เฮ้ยโชคดี ตามรอยได้อีกเรื่องเฉยเลย นี่นะฮะ ไปแล้วกลับแล้ว บ๊ายบาย Lincoln Center